ตัวนี้มี งาน ไปทำงานที่ พิษณุโลก อำเภออะไรนะคุณสุขิตาจำได้ไหม
พรหมพิราม
อ่าอำเภอพรหมพิราม แถวๆนั้น จะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อดีไปที่ไหนนะ
วัด พระพุทธชินราช แต่ไม่รู้ว่าชื่อวัดเขาชื่อวัดนี้หรือเปล่านะ แต่ก็เราก็คือเรารู้จักในนามพระพุทธชินราชนะเนาะ
อืม
เดี๋ยวลองไปดู ไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกัน เนาะ
โอเค เราพร้อมที่จะเดินทางกันแล้ว
พร้อมแล้ว
เย้วันนี้วันเสาร์ที่เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ด
วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมหกแปด
มกรา
อากาศตอนเช้านี่โคตรจะหนาว
หนาวมากแล้วที่นู่นจะเป็นยังไง
ใช่การอาบน้ำตอนเช้านี่ไม่ใช่เรื่องตลก <laughs> โอเคเราเดินทางกันแล้วไปลุย
เป็นไร ทำไมดูลอยลอย
โอ้ยหิวชาแล้วเนี่ย แล้วดูทางเนี่ยไม่มี
เขาดูทางนี่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลยไม่มีชาด้วย ห้องอะไรนะเราห้อง
สองศูนย์ศูนย์สาม
สองศูนย์ศูนย์สามนี่ไง เย่ใกล้ๆเลย เยี่ยมมากว่าแต่มันเปิดยังไงวะ เราไม่ไฮโซแก ไม่ให้บัตรประชาชน
เป็นอย่างที่
อ่า
อะไรทำเหมือนมั่นใจว่าได้
เออต้องลองมีเสียงก่อนเออต้องตื่นตื่นก่อน เออทำแล้ว เว้ยถึงแล้วที่เรียบร้อย
วัดอะไร
บุญกฐิน
วัดอะไรนะ
วัดบางวน
บุญกฐินที่
วัดวังวน
ใช
ว่า
่
คนเลี้ยงม้าเด็กเอามาซื้อเข็มก็ได้ร่วมบุญ
งานวัด
เป็นงานวัด
กฐิน
พอดีเลยงานวัดก็
กับเศรษฐี
ถูกใจคุณสุขิตาเลย
ที่หมดเงินไปหลายหมื่นหลายแสน
ของกินเพียบ
ของกินบานตะไทยไปหมดเลยเยี่ยมไปหมด
กับคนเลี้ยงม้าที่นำห้าที่หกพันร่างกายตัวเองไปขายด้วยบาทเดียวเอา
เราก็จะตัวกลมกันอีกแล้วคืนนี้
ส
<laughs> แต่
มาซื้อเข็ม
บาย
คืนนี้เราก็จะขยายร่าง
ก็ได้ร่วมบุญกฐิน
หนูก็เดิน
นะ
ทั้งวันอ่ะ
ได้อานิสงส์พลังผลบุญเท่า
<laughs> เดินทั้งคืน
จะจบงานอ่ะ
กัน
<laughs> เดินหาของกิน
ใช่
เพราะว่าบุญอยู่ที่เจตนามา
<laughs> โอเค อ้าว
มาเป็นพระสงฆ์
แล้วกินข้าวซะแล้วแล้วของในงานวัดล่ะ
กินได้ไม่ต้องห่วง
เป็น
สบายมาก
คำสอนของพระเจ้านี่
<laughs> โอเค คือสบายมากกินได้เลย
เดินทั้งคืนแหละ
กับญาติโยมในงาน
<laughs> พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวขยายร่างเลยเราเป่ง
ทองสอง ปิดทอง
ทางโน้นเขาร้อยเก้าเก้าของเราห้าสิบบาทจ้ะ
อ่าลอยองค์เล็กเขียนชื่อนะ สถาพร นะ แต่ตอนนี้ก็
ดี เป็นชา
มาแล้วสามร้อยบาท
เราก็มาบูชาหลวงปู่กันเรียกว่าบูชาจะปูชนียานังเรียกเลิก เป็นกันเลย นะวงดนตรีของเรา จะมีตุ้งรุ่งสุริยามาด้วยจะเยอะจะเยอะ นะจะเยอะเข้ามา
เราต่อยได้สองลูกเนาะ
นะที่กองบริการของเรามี นะ หลายๆอย่างด้วยกันนะเช่นสังฆทานเอ่ย นะผ้าป่าเอ่ย ดอกไม้ธูปเทียนเอ่ยนะแล้วก็ยังจะเอ่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระ มันทำมันมามันหามันได้มันสร้างวัดกันให้บ่อยๆจะขยายวิหารโดยสิ่งของต้องเปิดสอนเรามีน้อยนะเราก็จ่ายไปตาม
มาแล้วสองลูก อ่าใหญ่แน่นอน <laughs> มาแล้วน้ำมันเครื่อง
ถ้าทำให้เสียใจดีก็ไปนรกได้
<laughs> เอ้ยถ้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นยอมเข้ามาแล้ว พวกทองช้ำเนี่ยเดินไม่คล่อง
<laughs> เฮ้ยได้น้ำมันเครื่องว่ะ
จิตใจของเราที่ก็ดีแล้วนี่
โอ้
เข้าไปเที่ยวชมงาน
น้ำมันเครื่องรถไถด้วย <laughs> ตาย
ก็ด้วยความสบายใจ
แล้วเรามีรถไถไหมเนี่ย แล้วก็ได้ถ้วยโอ้
ด้วยความสบายใจแต่ถ้าหากว่า
ได้กระมังได้กระมัง อะไรอ่ะ
นะมาเที่ยว
โอ้ยได้ซอส
มาเที่ยวงานมาเกิดเรื่อง
ไปทำกับข้าว
นะเกิดราวอะไรนะทางวัดหรือ
เลิกงานแล้ว เสร็จงาน เลิกงาน เหนื่อย เหนื่อยไหมคุณสุกิตา
หนาวมาก
<laughs> ออกไปทางหนาวนะ ออกไปทางหนาว ไม่เหนื่อยมากเขาว่า วันนี้มีศิลปินเยอะสี่ท่าน
อืม
มีศิลปินสี่ท่านสามสี่ท่าน ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้ว งานไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็สำคัญเพราะว่ามันหาเงินให้เราใช้ถูกต้องไหม
ใช่
เรามีเงินใช้กันเพราะมีงาน แต่เราทำงานแล้วสำคัญเลยก็คืออย่าลืมหาความสุขด้วย งานหาเงิน เราได้เงินมาก็เอาไปหาความสุข อย่างเช่นไปท่องเที่ยว ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก บางคนก็อาจจะชอบอยู่บ้านเฉยๆพักผ่อนนะ
อืม
นอนอยู่บ้านเนี้ย แต่เราสองคนหาเรื่องทำ channel ไปเที่ยวกัน นี่เราก็ถึงวัดแล้ว วัดอะไรนะ
ชื่อวัดไม่ได้
เออ
แต่เราคือเรารู้จักในคือวัดพระพุทธชินราช
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่กับหลวงพ่อพุทธชินราชแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหว้กันเนาะ เป็นไงบ้างที่นี่
สงบร่มรื่น
ใช่ คนก็ไม่เยอะมากเลยนะ
อืม วัดเขากว้างดี
ใช่
มีจุดพักผ่อนจุดอะไรเยอะแยะของกินอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วเราถึงเวลาหรือยังของกิน
ถึงแล้วล่ะ
อ่ารอได้แล้วครับ
ใช่ ไป
เสร็จแล้วเรียบร้อยกับท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เรามาทำงานแล้วก็แท้แถมานั่นเอง อยากมานานแล้วนะวัดเนี้ยนะ
ใช่
ใช่อยากมาตั้งนานแล้ว อ่าเดี๋ยวได้กี่โมงอะเที่ยงแล้วมั้ง เที่ยงครึ่งแล้ว ตอนนี้ท้องก็เริ่มจะร้อง
อืม ใช่แล้ว ได้เวลาแล้วล่ะ
ใช่ เพราะว่ากองทัพเราต้องเดินด้วยท้อง แล้วไม่ได้เดินด้วยขานะ <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหา ของอร่อยๆกินกันก่อน ยังไม่มีสถานที่เลยคุณสุจาเตรียมยัง
ยังเลย
ยังเลยใช่ไหม เดี๋ยวกินอะไรดีเรา
ไม่รู้เลย
ไม่รู้นะ ค่อยว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวไปหาของอร่อยๆกินกันที่นี่ เนาะ
น่ากินจัง
โอ้โห สุดยอดคุณสุกิตาเลือกที่ได้เยี่ยมเลย
ดูวิวเด็ก
โอ้ สุดยอดจริงๆครับ
แล้ว
สามโมงครึ่ง สามโมงครึ่งยังยังอยู่วังวังทองอยู่เลยอำเภอวังทองอยู่เลย แล้วถึงพระนครศรีอยุธยากี่โมงครับเนี่ย
ยังไม่ไปไหน
สามทุ่มซะมั้ง โอ้ย
ชาก็ยังไม่ได้กิน
โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงที่มันเป็นทางที่มันไม่มีอะไรอีกแล้วนะ
อืม
น้ำมันรถมียังอ่อนโอเคน้ำมันรถมีแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ของเติมแล้วทีเนี้ย
แล้ว
มาแล้วของที่ต้องเติมกันวันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
เอา
เฮ้ยเออเนี่ยอร่อย
กินไปแล้วชิ้น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกินหรือว่ากินไปใช่ไหม
กินไปชิ้นหนึ่ง
อ่ามาละ ของดี
ทำเลย
ไปลุย เฮ้ยถึงบ้านแล้ว โอ้โหอากาศยังเย็นอยู่เลย เฮ้ย ถึงบ้านสักที ถึงบ้านสักทีอ่าถึงบ้านแล้วคุณสุกิตา
ถึงมาแล้วกี่ทุ่มนะสองทุ่มยี่สิบ
สองทุ่มยี่สิบโอ้ที่นอน ที่นอน โอ้ นี่แหละสวรรค์ วันนี้ไม่อาบน้ำได้ไหมเนี่ย